เกิดอะไรขึ้นครับผม Facebook คุณแอนอรดีซ้อแอนอรดีล่าสุดเนี่ยเปลี่ยนโปรไฟล์
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
เปลี่ยนรูปพื้นหลัง
ค่ะ
แล้วก็โพสต์แบบ โพสต์ที่อ่านแล้วรู้สึกว่า เราก็เป็นห่วง
ค่ะ
หลายๆคนอ่านแล้วก็รู้สึกตกใจแล้วก็เป็นห่วงเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น
ตกใจ
แล้วก็เพื่อนร่วมวงการหมอลำด้วยกันก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเยอะมากพี่ญาญ่า
อือฮึ ค่ะ
เพราะว่าตื่นเช้ามา7 โมงเนี่ยเห็นฟีดขึ้นอันแรกเลย
ใช
แล้วก็เป็นโพสต์ของซ้อแอน
่
แต่ตอนนั้นน่ะโพสต์ประมาณสัก 20 กว่านาที แต่มีคอมเมนต์เกือบพันแล้วนะตอนแรกนะ
ใช่ค่ะ คือแล้วก็เพื่อนในวงการเนี่ย คือ เหมือนช็อกเหมือนกับเราแหละเข้ามาคอมเมนต์
อ่าฮะ
ญาญ่าเข้าไปอ่านในคอมเมนต์ คือแบบ "เกิดอะไรขึ้นแม่ แม่เป็นอะไร?"
ครับ
คือทุกคนงงไปหมดเลย
ครับผม
งงไปหมดกับคุณแอน ก็คือแบบทุกคนก็คือไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่จากโพสต์โพสต์นี้ ทุกคน
แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์มากกว่า 1,500 คน
ค่ะ
มียอดแชร์ออกไปมากกว่า 116 ครั้งนะครับอ่ะเรามาขอพูดถึงก่อนเนาะ
ค่ะ
ตั้งแต่ต้นเลยก็คือเช้ามืด
ค่ะ
เช้ามืดนะครับซ้อแอนอรดีก็ได้เปลี่ยนรูปโปรไฟล์
อือฮึ
เป็นรูปในโทนสีออกเป็นคุมโทนน่ะ
คุมโทนดำเป็นโทนดำ
เป็นสีออกดำๆขาวๆอย่างเงี้ย เป็นรูปเศร้าๆด้วย
อือฮึ ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเธอก็ได้มาเปลี่ยนรูปหน้าปกด้วย คือเป็นรูปเดียวกันเลย
ค่ะ อือฮึ
รูปที่แบบ รูปที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ว่าดูสิ
มันมีอะไรอยู่ในนั้นไง มันมีอะไรอยู่ในนั้นไง
ความหมายมันลึกซึ้งมากเลยเนาะดูสิ
อือฮึ แล้วแต่คนจะตีความ
ตั้
อา
งแต่เปลี่ยนโปรไฟล์แล้วคนมาคอมเมนต์เกือบพัน
ค่ะ
อ่ะลองดูหน่อยสิ เขาก็จะบอกว่าเนี่ย
นี่
อุ๊ย อุ๊ย มีมานี่ด้วย
อุ๊ยคอมเมนต์
อุ๊ย ก็คือนี่นะครับ ก็คือใต้รูปโปรไฟล์นะ ที่ซ้อแอนได้เปลี่ยนโปรไฟล์เสร็จแล้วปุ๊บ
ค่ะ
ก็มาคอมเมนต์ก่อนเลย คอมเมนต์ตัวเองบอกว่า ไม่ต้องห่วงนะคะ
ไม่มีคนเขาให้ห่วงค่ะ แล้วก็เป็นร้องไห้
ร้องไห้
นี่
เป็นสติกเกอร์ร้องไห้
ไม่ต้องห่วงค่ะไม่มีคนเขาให้ห่วงค่ะ แล้วเป็นสติกเกอร์ร้องไห้ คนแฟนคลับก็ยิ่งเป็นห่วงหนักเข้าไปอีก
ใช
เพราะว่าเข้ามาคอมเมนต์ใต้รูปของตัวเอง
่
อา
แล้วน้องก้อยชลินีก็
ค่ะ
คอมเมนต์รูปหัวใจสีขาว2 ดวงนะครับบาสปัทมนันท์ก็เป็นสติกเกอร์กอดนะครับ
ค่ะ อือฮึ สติกเกอร์กอดอือฮึ
จุนระวีการนะครับก็สติกเกอร์รูปหัวใจ3ดวงนะครับต่ายสุวนันท์หมอลำใจเกินร้อยก็บอกว่าอยากกอดแม่
อือฮึ ค่ะ โอ้โฮ อา เนี่ย
เบนซ์สุภชัยก็บอกว่าเป็นอย่างน้อแม่คอย
นี่ อืม
แล้วก็หลายๆคนเลยเนาะมาคอมเมนต์เนาะพี่ย่า
ค่ะ เยอะเลย
ส่งกำลังใจนะคะกำลังใจครับพี่แอน
อือฮึ
บุ๋มบิ๋มนิชนันก็มาบอกว่าเนี่ยเป็นหยังระบายออกมาถ้ามันเฮ็ดให้บ่สบายใจให้ถ้ามันเฮ็ดให้สบายใจคอยฮักเจ้าเด้อกอดกอดอยู่ข้างๆรักอยู่ข้างๆเสมอรักรัก
อือฮึ
ดรีมนะครับดรีมชนสิตาคำผุนร่วมมิตรก็บอกว่ากำลังใจนะคะพี่สาวคนสวย
ชนสีตาครับผมอือฮึ อือฮึ นี่แหละ
อันนี้คือแค่โพสต์แรกนะโพสต์แรกที่เปลี่ยนโปรไฟล์นะ
อันแรกนะ อือฮึ เมื่อสักครู่อ๋อโอเคค่ะ
ครับผม
อ่ะมา
ไออภิรักษ์ก็มาคอมเมนต์นี่
ค่ะ กำลังใจนะครับพี่แอนอ่ะมา
กำลังใจนะครับพี่แอนอ่ะ อันนี้คือแค่ใต้รูปที่เปลี่ยนโปรไฟล์แต่มีโพสต์อีกไงพี่ย่ามีโพสต์อีกอ่ะให้พี่ย่าอ่านโพสต์ซิ
ค่ะ ค่ะ อ่ะ พอโพสต์นี้แล้วเนาะก็นี่แหละเป็นโพสต์ที่เราตกอกตกใจทุกคนตกใจมากกว่าเดิมนอกจากรูปโปรไฟล์กับภาพหน้าปกที่เปลี่ยนแล้วเนาะคุณแอนก็ได้มาโพสต์เลยค่ะบอกว่าถ้าหนูไม่จริงใจและหนูไม่มั่นคงกับชีวิตมากๆหนูคงไม่ยอมเลือกที่จะแต่งงานขนาดนี้นะคะเพราะชีวิตมันคือชีวิตอะค่ะ
ครับ
ถ้าหนูมีเวลาโสดแค่ไม่ถึงกี่วันด้วยซ้ำหนูก็เลือกที่จะมีชีวิตคู่เพราะหนูรักเขาแต่ ถ้าเขาจะไม่เชื่อในตัวหนูหนูก็สุดยากจะอธิบายค่ะหนูรักสามีหนูคนเดียวจริงๆว่าอย่างนั้นค่ะคุณแอนหลังจากคนนี้
ครับผมแต่ก็ นี่มีคำที่ เราอ่านก็ตกใจเหมือนกันเนาะนี่ก็บอกว่าเนี่ยถ้าเขาจะไม่เชื่อในตัวหนูเนี่ยหนูก็สุด
ค่ะ หนูก็ยากจะอธิบายอะ
ยากจะอธิบายหนูรักสามีหนูคนเดียวจริงๆปกติแล้วเนี่ยนะครับคุณแอนกับคุณบอยเนี่ยเขาจะทำงานคนละที่กันอยู่แล้วใช่ไหมอย่างคุณแอนก็เป็น
ที่จะอธิบาย ค่ะ
หัวหน้าวงอรดีแบนด์บอยสิริชัยก็เป็นหัวหน้าวงใจเกินร้อย
ค่ะ อืม
ก็จะมีงานคนละที่กันแล้วก็จะมีมาเจอกันบ้าง
อือฮึ
หลายๆวันของเดือนเหมือนกันที่จะมาทำงานร่วมกันทีนี้ พอสองคนนี้ทำงานห่างกันปุ๊บ
อือฮึ
ปกติเมื่อก่อนนะเราก็จะเห็นว่าจะชอบมีคนชอบส่งอะไรมายุแยงเขา
มาเลย มาเลยมาเลย
ใช่ไหม ข้อความต้องเข้าละอีพวกสายปั่น
นี่มาเลย
พวกสายปั่นเราไม่รู้เหมือนกันว่าคนกลุ่มนี้เขาต้องการอะไรแต่เห็นบ่อยๆนะครับที่ เขาขยันส่งข้อความไปหาแอนส่งข้อความไปหาบอยเหมือนไปยุแยงให้สองคนนี้เขามีปัญ่หากัน
ใช อือฮึ
แต่ทีนี้ตรงนี้เราก็ไม่รู้ว่ามีใครไปพูดอะไรหรือเปล่า
ใช่
ใช่ไหมเพราะปกติเห็นสองคนนี้เขารักกันดีดีไง
อือฮึ
หวานกันทุกวัน
ค่ะ
แล้วจะมีเรื่องอะไรล่ะที่ทำให้เขาแบบว่า หน่อยได้ขนาดนี้แสดงว่าต้องมี
อา
ใคร
หรือเปล่า
ไปสะกิดนี่แหละหรือว่าใครไปปั่นนี่แหละใช่ไหมล่ะ
มาอีกหรือเปล่า แต่ก่อนหน้านี้นะคะแต่ก่อนหน้านี้ตัวยาย่าเนี่ยก็เห็นโพสต์นะโพสต์จากผู้จัดการของคุณแอนอรดีคือพี่ไก่โต้ง
พี่ไก่โต้งใช่ไหม
พี่ไก่โต้งได้โพสต์นะคะขออนุญาต
ครับครับอ่ะเราเข้าไปดูเนาะ
เมื่อวานพี่ไก่โต้งได้โพสต์ไม่แน่หรือเปล่านะคะ ยาย่าก็ไม่แน่ใจนะคะอันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่า
อันนี้ไม่ได้โยงนะฮะแต่ขออนุญาตอ่านเนาะ
ค่ะแต่ว่า เนื่องจากคุณแอนโพสต์แบบนี้นะคะว่า
ฮะนี่ไง
เนี่ยค่ะ
คุณไก่โต้งโพสต์บอกว่า
พี่ไก่โต้งโพสต์เมื่อวาน มีเรื่องเล่าให้ฟังโทรฟ้องเก่งไม่รับฟังครับอย่ามาแต่งขอบคุณครับว่าอย่างนั้น
ฟ้อง
ยังไง
ดูคอมเมนต์หน่อยสิใครฟ้องใครอะไรยังไงหัวจะปวดกำลังใจผู้จัดการนะคะ
คอมเมนต์หน่อย อือหือ
เราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะ
ซึ่งก่อนหน้าเนี้ยทุกๆครั้งพี่ไก่โต้งเขาจะออกมาโพสต์แบบนี้แหละ
อ
เขาจะออืกมาโพสต์แบบนี้แล้วว่ามีคนอ่ะชอบมาพูดมาปั่นคุณแอนคุณบอยนู่นนี่นั่นแต่ในวันเนี้ยคือคุณแอนเขาออกมาโพสต์เองไงคุณแอนเขาได้ออกมาโพสต์เองในลักษณะนี้
ม ก็ อืมอืมอืม อืม อ่ะ
อืม
พอทีนี้หลังจากที่ซอแอนได้โพสต์แล้วเรามาอ่านคอมเมนต์กันหน่อยดีกว่า
ค่ะอืม
ว่าคอมเมนต์แฟนคลับจะว่ายังไงกันบ้างส่วนใหญ่ก็ส่งกำลังใจให้เนาะเป็นห่วงเนาะเราเองก็เป็นห่วงตื่นมา
ค่ะ นี่ โอ้นี่ไงบ่าวโจ้เข้าไปส่งแล้ว
อืม บ่าวโจ้ก็บอกว่าส่งกำลังใจครับเนี่ยน้องเต้าหยองมาเลยห่วงใยครับ
ค่ะโอ้ อา
แล้วแม่ติ๋มกุสุมาบอกว่ากอดกอดกำลังใจเด้อลูก
อะฮะโอ้ ค่ะ นี่
คุณโอ๊ตหมอลำสตอรี่
ค่ะ
ก็บอกว่า take care นะพระเอกไดมอนด์ลิที่ไกลบอกว่าห่วงใยครับพี่สาว
อะฮะ ค่ะ มีอีกไหมคะ
ยูริพรทิตาบอกว่ากอดกอดนะคะพี่สาว
โอ้โฮ แฟนคลับนี่ท็อปนรากรค่ะ
ครับนรากร
เนี่ย
คอมเมนต์บอกว่ากำลังใจครับ
ค่ะเฟซจริงของท็อปนรากร
หลายๆคนนะสุรศักดิ์
ค่ะ
ก็บอกว่าห่วงใยนะครับพี่สาว
ค่ะ อือฮึอันนี้ในวงการนะคะขออนุญาตอ่านเฉพาะในวงการนะแต่แฟนคลับก็เยอะเลย
ใช่ เยอะมากเยอะมาก
เยอะมากเลยอืม
ละน้อย
ค่ะ
ละน้อยกาฬสินธุ์ลำเพลินนะครับบอกว่า
ค่ะ กำลังใจนะลูกอืมค่ะ เยอะมากเลยเยอะมากเลย
เยอะเยอะคอมเมนต์เยอะมาก
ใช่ค่ะ
กอดเพื่อน
อือฮึหงสาประภาพรก่อนนะคะพี่สาวค่ะ นี่ เยอะมากเลยทุกคนคือตกใจพร้อมๆกันกับทั้งแฟนคลับแล้วก็ตัวเราด้วย
เยอะเยอะ อืม
ตัวเราด้วย แต่โพสต์ในลักษณะนี้ก็น่าจะเนาะ น่าจะเกิดอะไรสักอย่างนี่แหละ
อืม ครับ
สักอย่างซึ่งเราก็ยังไม่อยากจะคาดเดาไปถึงขั้นนั้นเนาะอาจจะเป็นแค่แบบเล็กน้อยอืม
อือฮึ ก็ หลายๆคนก็ส่งกำลังใจเหมือนกันแต่หลายๆคนก็ถามมาเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น
อา อะนี่ คอมเมนต์นี้
คอมเมนต์นี้เป็นของ
คอมเมนต์คุณแม่
แฟนคลับตัวยงเนาะเป็นแฟนตัวยงก็บอกว่าธรรมดาของชีวิตคู่ลูกต้องเรียนรู้กันตลอดชีวิตรัก
ค่ะ อานี่
นี่ก็บอกว่าอย่าคิดมากนะคะคนเก่ง
อือฮึ นี่โอ้
เป็นกำลัง
หลายๆคนเป็นห่วงมากเลยค่ะเพราะว่าหลายๆคนไม่ค่อยเห็นคุณแอนจะโพสต์ในลักษณะนี้เนาะบ่าวโจ้เนาะคุณแอนเขาจะค่อนข้างที่จะเป็นหญิงที่แบบว่า
ใช่ใช่ครับ
power woman อะเนาะคือ
อืม
เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดบวกแล้วก็ คือถ้าเหตุการณ์อะไรเจออะไรอย่างก่อนหน้านี้ที่เจอเหตุการณ์ในลักษณะนี้ถ้าจะว่ามีคนไปปั่นไปอะไรหรือเปล่าเนี่ยคุณแอนก็จะแคปมาเลยนะ
ใช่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 
คุณแอนจะแคปมาเลยนะโพสต์เลยนะคุณแอนจะโพสต์มาเลยนะแต่ว่าอันนี้เกิดอะไรขึ้นมากกว่านั้นหรือเปล่า
อืม
คุณแอนถึงได้ออกมาโพสต์แบบนี้อืม
อ่ะ ก็ส่งกำลังใจให้คุณ LD เนาะ
ค่ะ
เราก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เจอ ปัญหาหรือเจอเรื่องราวอะไรอยู่นะครับผมก็ขอให้
ค่ะ อือฮึ
เขาเรียกว่าผ่านไปได้ด้วยดีดีกว่าครับ
ใช่ค่ะ นี่แหละเป็นเรื่องราวที่เรานำมาฝากค่ะเรื่องราวของคุณแอน อรดีเปลี่ยนโปรไฟล์แล้วก็โพสต์ค่อนข้างที่จะตกอกตกใจกันเลยทีเดียวก็อย่างไรก็ตามเราสองคนก็ขอเป็นกำลังใจอีกหนึ่งช่องทางให้กับคุณแอน
ครับ
อรดีนะคะขอให้ผ่านพ้น
ปัญหาอุปสรรคไปได้เนาะ
ปัญหาเนี่ย ค่ะ
ทั้งอุปสรรคทั้งเรื่องงานทั้งในชีวิตคู่ด้วยนะ
ค่ะ
ก็ขอเนาะ
ทุกๆเรื่องเลยค่ะของสำหรับคุณแอนค่ะอะสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ